สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ยามเช้านะคะ ก็คุณตาก็นะคะ พาน้องทรัพย์มงคลเดินนะคะ เดินเที่ยวนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ โอ้ยเสียงคอร้องนะคะ เสียงคอนะคะ ขอใหญ่เลยนะคะ <laughs> นู่นนะคะ ตาก็พาเล่นนะคะ เล่นเดินเล่นนะคะ ตามนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ ฝากนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ ต่อต่อนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ ช่องเล็กๆนะคะของนะคะตาอวยนะคะทรัพย์มงคลนะคะ ตาก็เดินมานะคะ ก็ตั้งแต่ไกลนะคะ ในหมู่บ้านนี้นะคะ ก็นะคะออกจากนะคะกระท่อมมานะคะ ในหมู่บ้านนะคะ มงคล ฮะ ไปแล้วกลับบ้านแล้วนะคะ เที่ยวเสร็จก็กลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กลับกระท่อมนะคะ กระท่อมปลายนาแล้วนะคะ ก็นะคะ พาน้องทรัพย์มงคลนะคะ กลับคืนแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยเห็นอะไรก็นะคะ โฮป <laughs> กินนะคะ เก็บ <laughs> ที่ขยะก็กินหมดเลยนะคะ อะไรก็นะคะ กินหมดเลยนะคะทรัพย์มงคลนะคะ ก็นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ช่องนะคะตาอวยทรัพย์มงคลนะคะ ต่อต่อด้วยนะคะ ก็นะคะ พาน้องทรัพย์มงคลมาเดินนะคะ เที่ยวนะคะ เดินนะคะ ออกกำลังกายนะคะ มานะคะ ในหมู่บ้านนะคะ ก็นะคะ มาในหมู่บ้านนะคะ เก็บกินนะคะ กีทาเดิมสดี เดิมสดีเนี่ย ก็นะคะ ก็เก็บกินนะคะ กินต้นนะคะเป็นต้นไม้ชื่อต้นไม้อะไรเนาะนะคะยายก็นะคะ ไม่รู้นะคะ ก็นะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ตามมองทรัพย์มงคลนะคะ ไปนะคะ ฝากแม่ๆนะคะ ก็นะคะ พาแม่ๆนะคะ ตามนะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ โอ้ยนี่หญ้าเขาหญ้าอะไรเพาะเนี่ย หญ้าอะไรเขาสวยจังเลย นี่เปียบอก เนี่ยมันเป็นกอ
กวานที่
เออ มันเป็นกอใหญ่ๆเนี่ยหญ้าเขาปลูกไว้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะเอาไว้ให้นะคะวัวควายนะคะ ค่ะมงคลก็นะคะ ตามมาแล้วนะคะ แก่ทางทุ่งนานะคะ ก็นะคะมีนะคะ มีนะคะวัวควายนะคะวัววัวนะคะวัวควายนะคะ เห็นควายนะคะก็กลัวนะคะ สงสัย ถ่ายไม่ได้หรอก โป๊กโป๊กโป๊ก โป๊กโป๊กโป๊กก็ไม่ยอมบอกยอมอะไรเลย โป๊ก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 เออโป๊กโป๊ก เออโป๊กโป๊ก มาแล้วทรัพย์มงคลก็มาแล้วนะคะ
อ๋อแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ที่บ้านมาลีกลองแล้วเนาะ
<laughs>
เพื่อแต่กา
เจอตะกร้า <laughs> อ้าวมาถึงแล้วนะคะ มาถึงกระท่อมแล้วนะคะ น้องทรัพย์มงคลก็มาถึงกระท่อมแล้วนะคะ
อืม
สวัสดีครับสวยๆเร็วสวยๆสวัสดีครับ
ชีวิตอะไรก็ได้โบ
อ่าก็มีนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านเอากล้วยนะคะ
โอเค
มาป้อนนะคะ
โอเค
ให้น้องนะคะทรัพย์มงคลนะคะ
เอามาคนเลย
อ่ามงคลนะคะได้กล้วยกินแล้วนะคะ เอ้ยอร่อยมากเลยนะคะ อ่าแล้วนะคะ
อายุมีโชคมีเมียเลยเสือ
อื มคนได้กินแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี
ไปกระบุกมุมไร
ขอบคุณครับ
นะคะมากมากเลยนะคะ ครับโอ้โหของในปากไม่มีเสียงเลยนะคะ <laughs>
คุณต่อที่โอยประวัติน้องอันนั้น
ไม่ไม่ก็ว่าเธอรอดเอาดิ
นี่อันนี้ลูกตาไปเทียบนั่นเนี่ยมาคือเวลอง
อ๋อ
อืม
แต่มากระจอกจะมองตอนมือน้อยมาตูดมันนี่ไง
นี่เบอร์ นี่ก็จ้องลำเนี่ยเนาะ
เจอกระตรูดจ้ะเฮ้ย
แต่ตามกระบวนการของบริษัทที่นะ
เอาวนกัน น้องทรัพย์มงคลก็เดินเที่ยวนะคะ มาเสร็จ
ครับ
เอา
แล้วนะคะ ก็กลับนะคะ จ้า
ไปไป
แตกจับรถแกมาก้นเลย
จับเลยโอ้ ยก
คลายรถเนี่ย <laughs>
เอ อยกอีก
อืม
จับจับยกเร็ว
สายรถ
ยก
กลัวรถนะคะมงคลกลัวรถนะคะ ไม่กล้านะคะ จับรถเลยนะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ ก็มาถึงนะคะกระท่อมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงกระท่อมแล้วนะคะมงคลสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ สวัสดีค่ะ